බුද්ධං සරණං
สุสสูสังลภเตปัญญัง ฟังให้ดีจะได้ปัญญา เมื่อจะฟังสิ่งใดเอาใจจด คอยกำหนดถ้อยคำธรรมกถา สดับฟังตั้งใจได้วิชา เกิดปัญญาเกิดญาณเพราะการฟัง ประพันธ์โดยพระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูล ด็อกเตอร์ไพฑูรย์ทิตะเปโม อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดชากมะกรูด เจ้าคณะอำเภอวังจันทร์ กวีจังหวัดระยองและกวีแห่งชาติ สวัสดีครับ ผม Urutara มหาสองหนคนบาลี รายงานตัวครับ ผมมีความอุตสาหะ อ่านพระไตรปิฎก หยิบยกพระสัทธรรมนำมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านติดตามผม ท่านจะไม่ชอกช้ำ เพราะได้ฟังธรรมทุกวัน เสียงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสอง พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบสี่ ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต รัตนะที่หาได้ยากในโลก ห้าประการ ปิงคิยานีสูตร พระสูตรว่าด้วยปิงคิยานีพราหมณ์ ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กูตาคารศาลา ป่ามหาวันเขตกรุงเวสาลี สมัยนั้น เจ้ากรุงลิชวีประมาณห้าร้อยคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เจ้าลิชวีบางพวกมีตัวเขียว มีชวีวันเขียว มีผ้าเขียว มีเครื่องประดับเขียว บางพวกมีตัวเหลือง มีชวีวันเหลือง มีผ้าเหลือง มีเครื่องประดับเหลือง บางพวกมีตัวแดง มีชวีวันแดง มีผ้าแดง มีเครื่องประดับแดง บางพวกมีตัวขาว มีชวีวันขาว มีผ้าขาว มีเครื่องประดับขาว พระผู้มีพระภาค ทรงรุ่งเรืองกว่าเจ้าฤชวีเหล่านั้นโดยชวีวันและพยศ ครั้งนั้น ปิงคิยานีพราหมณ์ ลุกขึ้นจากที่นั่ง ห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประคองอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เนื้อความแจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระสุคต เนื้อความแจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าปิงคิยานี เนื้อความจมแจ่มแจ้งแก่เธอ ลำดับนั้นปิงคิยานีพราหมณ์ ได้ชมเชยพระผู้มีพระภาคต่อพระพักตร์ ด้วยคาถาโดยย่อว่า เชิญท่าน ดูพระอังคีรส ผู้ทรงรุ่งโรจน์อยู่ เหมือนดอกบัวชื่อโกกนุท มีกลิ่นหอม ไม่ปราศจากกลิ่น บานอยู่ในเวลาเช้า และเหมือนพระอาทิตย์เปล่งรัศมีอยู่ บนท้องฟ้าฉะนั้น ครั้งนั้น เจ้าฤชวีเหล่านั้น ได้ให้ปิงคิยานีพราหมณ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์ห้าร้อยผืน ปิงคิยานีได้ทูลถวายให้พระผู้มีพระภาค ครองผ้าอุตราสงฆ์ห้าร้อยผืนเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับเจ้าฤชวีเหล่านั้นว่า เจ้าฤชวีทั้งหลาย ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการหาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความปรากฏแห่งตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หาได้ยากในโลก สอง บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้ หาได้ยากในโลก สาม บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ ซึ่งผู้อื่นแสดงแล้ว หาได้ยากในโลก สี่ บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ ซึ่งผู้อื่นแสดงแล้ว เป็นปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหาได้ยากในโลก ห้า กตัญญูกตเวทีบุคคล หาได้ยากในโลก เจ้าฤชวีทั้งหลาย ความปรากฏแห่งแก้วห้าประการนี้แล หาได้ยากในโลก ปิงคิยานีสูตร จบ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ สุดสูสังลปเตปัญญัง ฟังดีย่อมได้ปัญญา รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ